วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้สุดยอดเทคนิคการสร้างความสัมพันธ์ การค้นหาความจริง การอ่านใจแล้วก็การโน้มน้าวผู้อื่นให้ทำตามที่เราต้องการค่ะ จากบุคคลทั้งหมด สี่ อาชีพนะคะ ซึ่งก็คือนักวิเคราะห์จิตวิทยาอาชญากร ผู้ให้คำปรึกษา นักทำนายอนาคต แล้วก็นักสะกดจิตค่ะทำไมจะต้องเป็นองค์ความรู้จากบุคคลทั้ง สี่ อาชีพนี้นะคะ นั่นก็เพราะว่าคนทั้ง สี่ อาชีพนี้เขามีจุดร่วมที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ การที่พวกเขาใช้ความรู้ทางจิตวิทยาในการทำงานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคจากทั้ง สี่ อาชีพนี้กันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เทคนิคการให้คำปรึกษาค่ะเป็นเทคนิคที่จะช่วยให้อีกฝ่ายเนี่ยพูดวิธีแก้ปัญหาออกมาจากปากของเขาเอง รวมถึงการทำให้เขามีความตั้งใจที่จะลงมือทำตามนั้นจริงๆค่ะ ข้อที่สอง เทคนิคการสร้างโปรไฟล์ทางจิตวิทยานะคะ เทคนิคนี้เนี่ยค่ะจะทำให้เราได้เรียนรู้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของข้อมูล วิธีรวบรวมเบาะแส วิธีขจัดอคติออกจากตัวเอง แล้วก็วิธีทำความเข้าใจสถานการณ์ของอีกฝ่ายผ่านการตั้งสมมติฐานอีกด้วยค่ะ ข้อที่สาม การอ่านใจแบบเย็น จะช่วยให้เราได้รับความไว้วางใจจากอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดี โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งอื่นใดเลยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ การสะกดจิต เป็นวิธีโน้มน้าวจิตใต้สำนึกของอีกฝ่ายด้วยการหลีกเลี่ยงความรู้สึกต่อต้าน แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยต้องการความพึ่งพาเราผ่านการใช้รูปแบบที่อีกฝ่ายหนึ่งนึกไม่ถึงค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น สี่ เทคนิคจากผู้เชี่ยวชาญทั้ง สี่ อาชีพที่ใช้หลักการทางจิตวิทยาเพื่อช่วยเหลือผู้คนค่ะ ในเนื้อหาของเล่มนี้นะคะเขาจะมีรายละเอียดของวิธีการแต่ละประเภทให้เราได้เรียนรู้อย่างฉ่ำๆไปเลยค่ะ ถ้าเราได้อ่านเล่มนี้นะคะ แล้วก็นำเทคนิคที่เราได้จาก สี่ ผู้เชี่ยวชาญมาปรับใช้เนี่ยนะคะ นอกจากจะช่วยเราเปิดมุมมองที่เรามีต่อโลก แล้วก็ต่อผู้อื่นแล้วเนี่ย เรายังจะสามารถจับสัญญาณอันตรายจากคนที่มีเจตนามุ่งร้ายกับเราได้อย่างแคล่วคล่องว่องไวอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของกลลวงทางจิตวิทยาของใครต่อใครอีกต่อไปค่ะ